Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนทำงานเร็วให้ความสำคัญกับงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก คนทำงานช้าให้ความสำคัญกับงานจำเจเป็นอย่างมาก Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วันนี้ครับผมจะเอาเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานเร็วมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ คนทำงานเร็วเนี่ยให้ความสำคัญกับงานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรงเป็นอันดับต้นๆเลยครับเพื่อนๆ แม้จะใช้เวลาเหมือนกัน แต่ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาที่ต่างกัน ทุกคนอยากเป็นแบบนี้ไหมครับ ผมเองคนหนึ่งที่อยากเป็นมากๆครับ งานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรง หมายความตามตัวอักษรเลยครับ คืองานที่จะทำยอดขายช่วยลดค่าใช้จ่าย หรือเวลาให้ตัวเองหรือบริษัทนั่นเองครับเพื่อนๆ เช่นการโทรศัพท์เพื่อหาลูกค้าที่น่าจะสนใจซื้อสินค้าเรา การทำแผนงานหรือเอกสารนำเสนองานเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยแม้ว่าการเช็คอีเมลทำรายงาน หรือทำเอกสารประชุมเนี่ยมันเป็นงานที่สำคัญนะ แต่ก็ไม่ได้ให้ผลประโยชน์โดยตรง งานเหล่านี้จึงควรทำทีหลังได้ครับ แล้วให้ความสำคัญกับงานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในปัจจุบันเนาะและอนาคตอย่างกิจกรรมเช่น กิจกรรมงานขาย เช่นการหาลูกค้า การขาย และการปิดการขาย นอกจากนี้ครับ ยังรวมไปถึงการวางแผนสินค้าตัวใหม่ หรือวางแผนส่งเสริมการขาย การทำงานให้มีประสิทธิภาพ หรือการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายประมาณนี้ครับ การทำเช่นนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการกิจการส่วนตัว เช่นผู้ก่อตั้งธุรกิจหรือจะเป็นพนักงานบริษัทก็ใช้วิธีเดียวกันครับเพื่อนๆ เพราะไม่มีบริษัทใดที่ไม่ประเมินบุคลากรที่สร้างผลตอบแทนให้แก่บริษัทนั่นเอง จริงไหม ไม่ว่าจะทำงานจิปาถะมากขนาดไหน ก็ไม่ได้ช่วยให้มีเงินเพิ่มขึ้น และไม่ได้ทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงครับ โดยสรุปแล้วการทำงานที่สร้างรายได้ให้บริษัทต่างหาก ถึงจะทำให้เงินเดือนหรือโบนัสของตัวเองเพิ่มขึ้น จริงไหมมีแต่คนทำงานช้าที่พยายามจะทำงานจำเจทุกวัน พอเป็นงานที่คุ้นเคยจึงทำได้ง่ายๆโดยอัตโนมัติ แต่งานจำเจส่วนใหญ่เป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ ถ้าทำงานแบบนี้อย่างเอาเป็นเอาตายก็อาจจะได้รับการประเมินว่าเอาจริงเอาจังครับเพื่อนๆ แต่ก็แค่นั้นเองครับ ส่วนงานที่สร้างรายได้นั้น หากไม่ได้เป็นงานขายหรืองานวางแผน ส่วนใหญ่จะเป็นงานประเภทที่ทำเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ทำงานนี้ทีด้วย สมมุติว่าคุณอยู่ฝ่ายบุคคลนะครับ คุณจะทำงานอะไรถึงจะทำให้บริษัทได้ประโยชน์ ถ้าอยู่ฝ่ายบัญชีจะทำงานอะไรถึงจะให้ประโยชน์แก่บริษัท การทำงานจำเจหรือทำงานประจำอย่างไร้เป้าหมาย คงไม่ทำให้เกิดความคิดแบบนี้ ดังนั้นครับขอให้คุณลองพิจารณาว่างานที่ทำอยู่ในขณะนี้เป็นงานที่ให้ประโยชน์แก่ตัวเองหรือบริษัทหรือไม่ครับเพื่อนๆ และคิดให้ดีว่าควรเริ่มลงมือทำงานอะไรเป็นสิ่งแรกในวันพรุ่งนี้ครับ แม้ในชีวิตส่วนตัวก็เช่นเดียวกันเนาะ สมมุติกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรก ใช่การเปิดโทรศัพท์หรือไม่ ใช่การหยิบเบียร์กระป๋องออกมาจากตู้เย็นหรือไม่ คุณต้องคิดให้ดีว่า ถ้าอยากสร้างชีวิตในฝันเนี่ย คุณต้องทำอะไรเป็นสิ่งแรกหลังกลับมาจากบริษัท และต้องทำอะไรเป็นสิ่งแรกหลังตื่นนอนทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ ฝากคำคมไว้นะครับ คนรวยที่ทำงานเร็ว เริ่มจากงานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โดยตรงครับเพื่อนๆ ถ้าชอบ อี พี นี้ให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์กด Subscribe ให้กับอสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับเชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการทำงานประจำอีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ